สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับจองของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยร้องสารเนาะ
คือว่า
มื้อนี้กุ๊กกิ๊กจะพาทุกคนไป โอ้ยตาย
น้ำจนแห้งละ
ไปซ่อนกุ้งนะ
น้ำบัดนี้เนี่ย
ไปซ่อนกุ้งอยู่น้ำสารเนาะทุกคน ยังมา
น้ำอันน้ำแห้งแล้วมาโซนเนาะ
อ้าวสบายดีกล้องแน่ <laughs> ป้าไม่ได้ชวนกวงเถอะ
กะว่าบ่จงให้เฮาเฮ็ดเลย
ป้าน้ำคอนแล้ววันนี้มาเอากุ้งเด้อ
แม่จักหน่อยเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดกุ้งอ่อ
นี่พิมพ์ว่า
หนึ่งเด้อทุกคน
เจ้านี่ละ
โอ้
แน่บักเอเอ
ขอให้เป็นเส้นนั้นเถอะ
ถ้าคือเขาไปอันนั้นตอนนั้นเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้มันยังกุ้งอย่างน้อยก็ แต่ตัวเยอะก็โอ้นี่
อืม แม่ ตอนนั้นจูหาว่าสิเอ็นส่วนเท่านี้
อืม
เห็นมันนี่คักเลย
ฮะ
มันจะมาเอ็ดส่วนเท่านี้ตักน้ำขึ้นมาหด
ตะโก้คนเราได้เห็นไหม
แม่ทุกคนตอนนั้นแม่กูกี่คันเอ็ด เอ็ดส่วนอยู่นี่กับส่วนด้านนี้เนาะ
ด้านนี้ได้ด้านนี้ได้
มันเป็นดินรวมเนาะแม่เนาะ ดินรวมบ้าน
แต่ว่าดินรวมหรือดินเดือนละดินเป้าว่าง
ดินเปล่าว่าง
ใครอยากเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด
บุญตัดไม้มาอีกคอนกับ
ถ้าอยากเอ็ดแล้วก็เฮ็ดทุกคน
ไปได้กูอี
กุ๊กกิ๊กจะลงมือซ้อนเนาะว่าสิได้บ่
กูที่เอามาเอ็ดคองก่อน
เอาคลองน้อยนะคลองน้อย จำคลองอีปี
มันจะเป็นไม้เพื่อน
น้อยโพด
โอ้ยซ้อนกับนี่แหละพอดี
พอดี คะแนนเต็มคะแนนเต็ม
แต่ว่าคนไปทางไกลก็น้อยพอแหละ
ก็น้อยแหละเออ
ไป
ตักเต็มให้ก็พอกิน
เอาลุยเลย นี่มันก็กวดตัวยาวๆ กวดตัวยาวๆดิ ได้บ่กิ๊ก มันกระบหันใหญ่ก็นี่นี่ลูกลูก นี่กวดลงมากวดลงเบิ่งดู อะไร
โมบ้านหน่อยๆ
ป้าน้ำงามขนาดทุกคน
มาปุ๊บก็สิได้อันนั้นปั๊บ
นี่กับตัวอ้าวเยอะก็มีหน่อย
บ่
นี่
โอเคไล่แม่
อู้ ได้ปะได้ปะ ได้ปะ สิเดบกไล่
นี่
คุณน่ะ กล้าว่าอู้นี่นี่อู้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืมนี่อู้ยได้กินอยู่
สามสี่ตู้
นี่ บ้าโท
แม่จับกล้องลูกดีๆแม่
ไม่เด้อ อืม เราเป็นผู้แหกม่านในงาน โอ
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
แม่ เก็บเอาเก็บเอา
ได้อยู่ได้อยู่ก้อยกุ้งเด้อก้อยกุ้งเด้อทุกคนมื้อแรงก้อยกุ้งเด้อ
ตัวนี้ เห็นบ่แม่ตัวนี้
ได้อยู่ได้อยู่แต่วิ่งอยู่นี่ตื้อ
<laughs> เออนี่นี่นี่โอ้กุกกิ๊กได้ไล่ตูเติบทุกคน
อยู่นี่ตื้อ
อืม อ้าวกุกกิ๊กจัดการกับกล้องกุกกิ๊กซะ
เบ้าเบ้าแม่
อ้าวแม่แม่ก็บ่ทันเข้า <laughs> เอาเลยเอาเลย
ป้าตัวนี้แห้งบักเยอะ
คุณ ทำเยอะๆตลอด สิเด้อ
ๆนี่สินะ
เยอะซัมเด้อ
ดิ
นี่โอ้ได้ได้ทุกคนนี่
บักเยอะๆทุกคน
สิเด้อห้องแม่บ่เห็นกุ้งแบบนี้ ไปตัดอยู่สิเด้อเอ
ตัดงาตะบ้องหู
อ่ะ นี่ตัวนี้ ปองสันสิเด้อละกิ๊กตัวบักใหญ่
ตองสั่งตองสัน
อ้าวบ่เห็นซ้ำกุกกิ๊กเอ็ดกุ้งหาย
แม่ซ้อนต่อ
อืมมามามาไม่สด อ่ะ อ่ะ ซ้อนนะ
ซ้อนนี่นี่ ทุกคนแม่น้อยได้บ่ เบิ่งแม่กูกิ๊กกันเนาะ ได้บ่แม่ โอ้
สามตัว
สี่ตัวแล้วแม่
สี่ตัว
อุ้ยแม่ย่างปุ๊บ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 
ห้าตัว หกตัว
เจ็ดตัว
แปดตัว
เก้าตัว
กุ้งธรรมชาติเด้อนี่บ่เป็นกุ้งเลี้ยงเด้อบ่เป็นกุ้งทะเลเป็นกุ้งน้ำสานเด้อหูเป็นสิบปลายพุ่นเลยนี่นะ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยแม่ดีดออกก็เบิ่ง มันจับอยู่นี่
ได้ปะจูนันได้ปะ โอ้ได้เทวสันเคี้ยวคุ้มกิ๊ก
ทุกคนเบิ่งเพิ่นนะทุกคนเบิ่งแม่แอซ้อนกัน เบิ่งดูแม่แอได้ไล่บ่
ได้แท้นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
ว้า ทุกคน นี่ อืม เก็บคักเว้ย
โอ้ยเลยกระป่านี่
โตเฮ็ดกุ้งออกคือสิได้ไล่เนาะ
เนาะ
เอ้าค่อยกันได้ป่า
ผ่าน
ปลาตะดำเนาะปลาตะดำน้อยๆอือ
พอโตมาก็พาสเปดกรุงโอ
โอ้มื้อนี้พอได้กินอยู่นี่นะ
อุ้ย เอ้า
เอ้า <laughs> ดี
ขึ้นไป
เบิ่งแม่น้อยก่อน
ไม่น้อยก็แบบไม่ซ้อนละ
มื้อนี้ได้กินอยู่มื้ออื่นมาอีก
<laughs> มาทุกคนกูคิดให้เมื่อกี้หัวแม่น้อยขาด <laughs>
โอ้ตายดีนไปเมื่อของเก่าบ่จะเป็นซาดกองที่หอก
เฮ้ยบ่ได้ซ้ำ
นี่เนาะ
มือ
นี่อุ้ยป่า
นี่ได้แต่ปลา
ป่าอันหรือว่าอันนั้น
ปลาข้ามหมดเนาะอุ้ยสอง
อุ้ย ซ่องตัวทุกคน ตัวกุ้งตัวกุ้งดำเนาะทุกคน นี่ทุกคนหาจะซ่อนอยู่แกงสัดๆนะนี่ แม่เอาสิไปกองพูนี่กว่าแม่อะ
โอ้ยซ้อนอยู่นี่ได้ไล่ของก็บ่ไปแล้วเนาะ
พออยู่นี่ได้แล้วก็บ่ไป
มันค่ำแล้วเด้
ทุกคนได้ไล่แหงมานี่
ก็ได้ซ้ำนี้ก็มันก็ถือว่าได้ไล่แล้วเนาะเพราะว่าซ้ำนี้เนาะวิ่งเขาน้อยๆ
แม่ ถ้าวิ่งเขาเฮ็ดเป็นด่างแหงได้ไล่
คันซ้อนได้
แม่น บาทหนึ่งป้าเท่าแน่อุ้ยตัวนี้
มันเป็นวาดสั้นพูดไปซอกวาดยาวๆค่ะ ฮ่าป่า ขี้มูก
ไปขี้มูก เขาจะซ่อนซาบ่ได้วิ่งสีนำกลเฮาทุกคน
ได้อยู่อ่ะซ้อนเนี่ยหมู
อุ้ยแม่กุ้งอ่ะแม่นี่ก็ได้ นี่ทุกคนหาเบิ่งโดดลงละ
อืมเยอะอยู่ปะเนี่ย
นี่ทุกคน
อืม
นี่ดีดีดีสองตัวนี่ทุกคนโอ้ย
ฮะ
ไปมันสิได้แน่ไล่บ่ซ้อนลุมขึ้น
ซ้อนเทิงขึ้นกระลงก็สิเป็นเลยเพราะว่า
โอ้ป่าแม่เบิ่ง
มันจังไป
ตายลูกกู
มันจัง มันจังไปคอนอยู่ลุมหุ่นนี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เด้
เก็บห้าเก็บสิบ
อ อุ้ยในป่าทุกคน
ก็ป่าอีก
เบิ่งดู
ตกจับ
ตัวนี้แด้ทุกคน
ตายกันแน่เนาะแน่ฟันคนเนาะ
ตัวนี้ก็มีนี่
อืม
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
นี่ทุกคนป่านี่ทุกคนเพิ่นก็เป็นอ้ายน้องกันเนาะ
นี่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 ได้อยู่
ทุกคนส่วนยั่วค่อยอาบน้ำด้วยหันเนาะมันย่อล่อใจค่อยได้หันเนาะเห็นค่อยลงมาก็มาเลย <laughs> เจ้านี่บดี <laughs> ทุกคนซ้อนจึกจึกจึกจักจักทุกคน ตอนนี้ท้องฟ้างามขนาด
มันเขาทำนี่กับพวกเทพอะไรกันเนี่ยอ้าวสู้
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปตามธรรมชาติ
โอ้สุดง่ายอยู่พอ
ซ้อนงอกงอกแงกแงกก็พอได้กินทุกคน
และบ้านนอกคอกนาหากินตามธรรมชาติ
แม่น
ซื้อชาติก็ได้ซื้อ
มือบซาดก็ได้ซื้อ
ซื้อส่วนไร่ ซื้อไร่ก็ซา เดี๋ยวไปข้าวยางเขาก็ด่าซับเออไปข้ายางเขาก็ติดหนี้
แห้งบ่
ได้เงินซ้ำมาว่าสิค่ายวันที่สามสิบยานคนติดหนี้ซะเด้
มือนี้แห้งติด
ไปวันที่เก้า
ขนาดไปเศร้าเลยนี่
พ่อก็ไปแต่เศร้าๆกะติดหนี้คือเก้าก็เลยเฮาก็เลยบ่ได้เงินเฮาก็เลยต้องได้มาซ่อนกุ้งกิน
แล้วก็จุหาก็ว่าอยากมาแต่โดนหุ่นแหละทุกคน มือนี้ว่าสิพากันไปเอาปลาแต่ปลาบ่มี มาซ่อนกุ้งแทนแม่น้อย สู้กูขอไปนำสู้ได้ดู
เออว่าตีต้นอีต้นเรา
กูบ่มีอัน กูบ่มีอันกินเฮงละสู้อย่าว่าได้ไหม
พ่อเขาไปนำใช่ไหมคุณว่า
เอาเนาะแม่ว่าสิไปเนาะ
สู้บ่ส่วนกูติ
เจ๊บอกไปห้ามเลย
โอ้หน้าเขาก็เมื่อยตาม โอ้ล่าอยู่พวกกุ๊กกิ๊กนะ
นี่ โอ้ทุกคนนี่นี่
ง่ายตัวน้อย
เออมันเก็บเอา ตัวน้อยๆ กุ้งฟอย
เมียนกำลังฟอยได้ทุกคน ทุกคนค่ะ
กรุ้ง
รุ่ง ลูกกุงค่ะ
แห้งๆนะคะบ่มีก็ไม่
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ย หาต้องญาติแม่เก็บทุกคน แม่
ญาติกันตามญาติแล้วก็กุ้งให้
แม่นบ่ได้กินซ้ำเบิ่งดู
นี่เริ่มแล้วนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่
นี่เริ่ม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 ละทุกคนนี่โอ้บอกไงล่ะ
ยังเห็นกลกลคลองอยู่
อืม อืม ทุกคนกุ๊กกิ๊กอยากไปอาบน้ำ ลูกไปอาบบึดนึงเด้อแม่
เออมูกูมาแล้วกันนั้น
<laughs> ทุกคนเขาเจ้าท้ากุ๊กกิ๊กย่างลงน้ำสาดแล้วเขาเจ้าก็มาอาบ นี่ทุกคน เฮ้ยไปอาบน้ำมาแล้วทุกคน หนาวแห้งแล้วเขาก็เลยข้ามไปหาอีแม่บ่ได้ทุกคน แม่ไปซ้อนกุ้งอยู่พุ่นทุกคนเบิ่งเดี๋ยวกุ๊กกิ๊กจะปิ้นให้เบิ่ง พุ่นทุกคนแม่กุ๊กกิ๊กอยู่พูน พูนเนาะนี่แม่กุ๊กกิ๊กอยู่พี่ แล้วกุ๊กกิ๊กมา พี่เนาะเพราะว่าเขาไปบ่ตายเพราะว่าน้ำมันสิชัดจังซี่เนาะทุกคน เขาก็สิท้าเบิ่งแม่ว่าแม่ซ้อนกุ้งได้หลายบ่ทุกคนไปไปเบิ่งกันเลย นี่ทุกคนตอนนี้กุ๊กกิ๊กข้ามมา ข้ามน้ำมาเบิ่งปรากฏปักตีนแม่เนาะทุกคน ย่างมา โอ้เกือบตาย เอ๊ะ แม่ได้มาปรากฏแม่
ไปแล้วบ่
ปรากฏได้
หาตีนแม่เลย
บอกว่า
โอ้ย
ปรากฏ เบิ่งทุกคน
ขอโทษหลายๆเด้อทุกคนคุณ
อ้าวทำไมเขาลกแท้
โอ้แม่เจ็บมือซ้อนโต้บ่ได้นี่ปรากฏ
อ๋อ
ตัวปัญหาพุ่นต้องแม่นไอ้นี่เลยโอ้จนหัก
ป้าจนหักพี่น่ะ
โอ้
เจ้าซ้อนเอาเดี๋ยวเจ้าแม่
เอาก็ซ่อนปกติฮะแหละ แม่ไปเหยียบเอามันเนาะ เจ็บเลย
ตีนตัวเป็นห้าทุกคน
ขนาดใส่ท่งตีนแต่บ่ใส่รองเท้า
อืม
ใส่รองตีนแต่บ่ใส่รองเท้า บ่ใส่เกิบ
นี่แม่ทึกงูเห่ากดกัดเธอหนึ่งทุกคน ตอดเลย งูเห่ากัด
ครบ
อืม
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ได้ไล่แล้ววะแม่ เบิ่ง
จักสิพอก้อยแล้วบ่ฮู้ ไปต่อบ่ได้
นี่ทุกคนพอแล้วแม่ อืม ไปทุกคนกูกิ๊ก
กิกสิซ้อนเองวันนี้ แม่บ่ไหว ปรากฏปักตีนละเจ็บแท้เจ็บว่าทุกคน ย่างค่าเคเลย น้ำสัตว์ได้ไล่เติบเนาะแล้วเราสิไปต่อเมนูก้อยกุ้งก้อยกุ้งเต้นแต่บ่บ่บ่ได้กินกุ้งเต้นเนาะเพราะว่าเราสิเฮ็ดให้มันสุกโอ้เจ็บขาตายแท้ตายแท้เขาเลิกเติบเนาะซ้อนไปเหยียบปุ๊บกลุ่มดึงออกมันดิ้นติ้ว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 โอ้เจ็บฮะโอ้แม่กลุ่มดึงมันออกมันก็บ่อยากออกแล้วมันเนี่ยมันเข้าเลิกละดึงกันย่างตาย
ก็มีเว้ย
อืมแก้วค่าเลยได้ป่ะกุ๊กกิ๊กเมื่อกี้นี้แม่ซ้อนแม่พากันซ้อนเพื่อนอาบน้ำย่างตายอันนี้มันสิเป็นท่าทางลงเลยได้นี่ท่าทางลงเนี่ยนี่กุ้งหอยปูปลาเต็มเพียบเลยสวยงามผู้รู้ขอบฟ้างามแท้งามว่าทุกคนป้าถ้า เอฟ ซี ไทยมาเยี่ยมยามสิพามากินข้าวหาดเนาะกินข้าวป้าธรรมชาติงามขนาดเดี๋ยวไล่เราหน่อยเสียดอ้อว่ะอันนี้อันนี้แม่น้อยเป็นก็เป็นน้องเลยเนาะเป็นน้องแม่จำปีเป็นลูกพี่ลูกน้องแม่แอนี่สิเป็นน้องสาวของแม่น้อย
โอ้ขอกอยเด้อ
แย่เสียเดกินเนี่ย
กอย
ข้าพเจ้าก็สิกอยต้องกอยก่อน
กอยอย่างเดียว
<laughs>
มามาซ่อนเธอ
เฮาก็เอากุ้งออกเอ็ดก้อยแล้วเฮาก็เอาปลาเฮ็ดอ้อ
มาซ่อนปีแรกมือแรกก็เพียบอันปรากฏเลย
อืม
มันมันมัน
ไผ่สิเอ็ดอ้อแล้วสิเอาอันปลาให้อันนี้สิก้อยอย่างเดียวเพราะว่าได้ปลาน้อย
เห็นอ่ะแม่อู้นี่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 แม่น้อยแม่น้อยแม่น้อยกำลังลอยขึ้นไปนี่นี่นี่แม่แม่แม่นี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 ่แม่ปลามาต้นนี่นะแม่แม่มันเข้าฟุ้มไหม
ย่างกุ้งกูนี่เด้
แม่ นี่นะ
อู้ป่า
จับจับนี่เขาที่ไปเอา
ไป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 จับจับปลา
ป้าแม่ ทุกคนมาละป้าเมื่อกี้จับภาพได้ไล่น้ำเนาะ
นี่ของแม่
ป้า
น้ำเข้า
เบิ่ง
อู้เจ็บตีนโอ้ของแม่คือมีแต่ตัวเยอะๆ
หอมดู ป้าทุกคนเบิ่งด้านนี้นะ
เยอะเลยเนาะ โอ้ยกูไม่ได้ก็
นี่ทุกคน
มีแต่ตัวเยอะๆนี่
อ๋อ
เอาเอาเลือกป่าเฮ้ยแม่น้อย
นี่ทุกคนฮ่าแม่จับดูแม่ทายหู
ครับแม่จับไปทันใดแม่ยังมีธุระลูกทองก็มี
ตัวเยอะๆ
ทุกคนท้าเบิ่งแม่น้อยนะทุกคน
ทองผู้เดิม
นี่
เบิ่งแม่น้อย
เอ๊
ป้า
เย้ ได้หอ
ป้าตัวนี้นะใหญ่กว่าของแม่แอเองแม่แอ
ก้อย
อีกุ้ง
ของแม่ดู มีตัวน้อยๆ
ของอีแม่มันวิญญาณกุ้งอีแม่
ได้ไล่เด้อพอกอยเด้อคุณ
อ๋อถือว่าปรากฏบัก
อืม นี่นี่ปรากฏนี่
บักบักที่ทำให้แม่เราเจ็บทุกคน นี่ทุกคนโอ้
แม่นี่
แม่แอได้ไล่นะแม่
แย่มันได้ตัวเยอะดิ
ตัวเยอะตัวนี้อืมแย่ได้ตัวเยอะ
นี่
นั่นเดี๋ยวปรากฏอันเฮงสวยดิสินี่สำเร็จนะ
โอ้เจ็บ
ป้าหมูป่าเมื่อกี้บักคักๆทุกคน อาบน้ำอีกก่อนจึงเหมือหน่อยหนึ่ง
ว่าว่ากูทิมก็ จะเอา
เอาเก็บซินี่ กันมา
เออตอนนั้น
ทุกคนตอนนี้
เพื่อกูก็เอา
ตอนนี้เพิ่นแบ่งป่าให้แม่น้อยเนาะ
ให้ป่าให้แม่น้อยไปอ้อแม่สิกินแต่กลุ้งก้อยกลุ้ง เอาไปยันได้ทีม
เมียน
สามคนต้อง
นี่ก็ต้องได้ทิม
ให้ผู้เดียว ไปงวดหน้านี่ต้องแม่น้อยกับแม่แอต้องให้แม่ งวดต่อไป
ให้แม่แอ๊บนะ
แม่น้อยกับแม่ปีให้แม่แอวันนี้นะ
อืม
เบา
นี่ทุกคน มือนี่เป็นมือแห่งสวยแม่เจ็บตีนเนาะทุกคนโอ้ยกระต่ายห้ามเลย ไล่เมื่อกี้นะตลกเอาแล้วแม่น้อย โอเคทุกคนวันนี้ก็กิ๊กก็จะขอตัวลาไปก่อนเนอะถ้าเป็นมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกุ๊กกิ๊ก